งานสรงน้ำพระธาตุนะครับ วัดหนองปะคั่ง หลวงพ่อพระศรีเมตตาครับคำไหว้พระธาตุเจดีย์วัดหนองปะคั่งนะครับ จะได้สรงน้ำพระธาตุนะครับ แล้วก็ สรงน้ำกู่อัฐิครูบานะครับ จะได้ห่มผ้าองค์พระธาตุด้วยนะครับ ได้สรงน้ำกู่อัฐิครูบาเจ้าศรีวิชัยด้วยนะครับ จัดเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ อ่า เตรียมงานเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ มาเร็วๆมาเร็วๆร่วมทำบุญผ้าห่มพระธาตุเร็ว โอโซนมาเขียนเร็ว เดี๋ยวเขียนเขียนตามตาดิ เดี๋ยวเขียนเขียนตามตาดิ โอโซนต้องต้องต้องเอามืออ่อนๆ โออ่าง ออ่างโอโอโซนละเดี๋ยวสระโออีกตัวหนึ่งโซโซ นี่นี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวเดียวอีกสองตัวอีกสองตัว อ่า ซอโอนอโซนอหนูนอหนู อ่ามันไม่ชัดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนด้านนี้เขียนด้านนี้อ่าอ่า อ่าอ่า เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนั้นอันนั้นอันนั้นมันไม่ชัดเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ถือไว้ถือไว้ ถือถือถือดีๆหาเปื้อนละเปื้อนละเชื่อกะเชื่อตากะอันนี้เขียนเขียนเขียนตรงนี้เขียนตรงนี้นี่โอโซน อ่าอ่าเนี่ยอ๋ออ๋อมามา อ่าอันนี้นี่นี่เขาช้าโซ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 เอาโซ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 ครับโซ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 มีหัว อ่าอ่าแล้วตรงนี้อ่าอ่าให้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 ตาเขียนให้กับให้ตาให้โอโซนเขียนให้โอโซน เนี่ยโอโซน อ่าลุกลุกยืนลุกยืนลุกดี ลุกยืนดีๆลุกยืนดีๆอ่านั่งไงจะนั่งอ่าเอาอ่างชัดๆเอาอ่างชัดๆอ่าโออาเอาเอาโอโซนอ่ะ อ่า อ่าโอโซนอ่ะ อ่ะ อ่าอ่าอ่าโอเค อ่ะ พอละ พอละ <laughs> ย้ายมาดูอันนี้คืออโซนอ่ะเอาโอโซนโอโซน โอโซนมาฝั่งนี้อ่ะ เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้อัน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 นี้ อ่ะ อ่ะอ่ะเอาเลย อ่ะ อ่ะ
โอ้โห
อ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราจะเอาตรงนี้แหละอ่าเราจะเอาตรงเนี้ย อ่าพอละครับพอละพื้นที่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตาเขียนดีๆดิอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตาเขียนแล้วจะให้โอโซนเขียนไง อ่ะ อ่ะโอเค ปลาปลาครับ เคล็ดลับของ
ความอร่อย
ก๋วยเตี๋ยว นะครับอยู่ที่หอมเจียวหรือกระเทียมเจียว อือหือ หอมจริงๆ
ยาแดง
อ่า
เนี่ยเนี่ยคุณว่าคุณหัวเบิ้งเนี่ย
คืนวันที่ยี่สิบนะครับนี่มีงานสอยกะลาประพฤกษ์ อืม อ่านะครับ ครั้งก่อนนี่ตักไข่เนาะรอบนี้สอยกะลาประพฤกษ์ อืม ครับ